อร่อย Hi เพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะก่อนอื่นเลยเพื่อนวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้จะมากินไก่ทอดแบบไก่ทอดล้วนๆนะครับผมนี่เป็นการเขย่าวงการไก่ครั้งใหญ่ตึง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 เลยครับผมนี่คือชิคอะบูมบิ๊กชิคนะครับผมจะเป็นไก่กรอบเพื่อนเพื่อนแค่ดูจากภาพนะคือน่ากินมากคือดูกรอบนะครับผมเขาจะเป็นไก่ทอดมีดีที่แป้งคราฟต์ด้วยนะครับข้างๆตรงนี้มีซอสนะครับผมซอสเขาสวยมากเพื่อนๆเพื่อนๆดู packaging ของซอสเขาสิจะเป็นแบบซอสมะเขือกับซอสพริกนะครับผมเราก็แค่บีบลงไปในไก่นะครับผมสามารถสั่งมากินกันได้ง่ายๆเลยนะครับผมเว็บไซต์หรือว่าแอปนะครับผม thepizzacompany จะได้กินไก่ทอด chickaboom bigchick นะครับผมไก่ทอดใหม่จาก thepizzacompany นะครับนี่ครับผมเริ่มจากส่วนนี้เพื่อนเพื่อนดูความกรอบของนาง ตายแล้วต้องลองนะแม่แม่ ดูความกรอบความฉ่ำด้านในนะเมื่อจ๋า อร่อย <laughs> แล้วโดมเป็นคนชอบกินหนังๆอะเพื่อน ว้าว จะบอกว่าเขาจะมีความอร่อยเฉพาะตัวเลยนะครับผมรสชาติใหม่ๆที่แบบอร่อยมากเพื่อนครับรสชาติเขานะจะไม่เหมือนไก่ทอดอื่นที่เพื่อนๆเคยกินมาอันนี้ก็ confirm เลยโดยเฉพาะตรงแป้งนะครับผมจะกรอบแบบสะใจมากเพื่อนครับผมจะไม่เหมือนไก่ทอดแบบก่อนๆนะครับบอกได้เลยว่ามาครบทุกมิติคนรักไก่ทอดนะครับผมถูกใจแน่นอนครับผมใครชอบไก่ทอดไก่กรอบๆนะอร่อยเข้าเนื้อฉ่ำเด็ดทุกคำครับผมไปลองกันได้เลยอร่อยมากครับ เนี่ยเพื่อนเพื่อนดูข้างใน เนื้ออะไรอย่างงี้คือฉ่ำนะ เดี๋ยวเราจะกินกับดูโอซอสสูตรพิเศษนะครับผมเป็นซอสมะเขือกับซอสพริกนะ โอ้โอแกะง่ายเพื่อนตรงปลายเขาจะแบบพึบได้เลย แล้วก็อาจจะใส่ซอส อุ้ย เออเลิศ จะเป็นซอสมะเขือซอสพริกอู้ตายดูฉ่ำเหลือเกินนะแม่ โอ้ย ให้เพื่อนนึกภาพตามคือไก่เขาจะกรอบแบบไม่มีที่ติอ่ะกรอบเลยเนื้อเขาปรุงแบบไม่เหมือนไก่ทอดแบบเจ้าอื่นนะจะเป็นสูตรพิเศษเลยนะครับผม อ๋อซอสมะเขือ ให้ ไก่คือยังร้อนๆนะ ยอด คือเนื้อเขาจะมีความฉ่ำอร่อยเข้าเนื้อมากๆเลยนะผมจะฉ่ำเด็ดทุกคำเลยพูดง่ายๆก็คือแป้งดีไก่กรอบกินเข้าไปก็จะฉ่ำ เอาจริงนะถ้าเพื่อนคิดว่าแบบเฮ้ยไก่ทอดแบบเหมือนอันนู้นเหมือนอันนี้เหมือนเจ้านู้นเหมือนเจ้านี้หรือเปล่าบอกเลยไม่เหมือนเลยไม่เหมือนใครเลยนะครับผมเขาจะมีความโดดเด่นเลยที่เฉพาะตัว ความฉ่ำของน่องนี้น้องสวยมากเลยอ่ะเพื่อน อร่อยมาก น้ำอัดลมซ่า เนี่ย ตายละ โอ้ย ก็ เราจะกินแค่ซอสมะเขือเทศแล้วก็บีบแค่ซอสมะเขือเทศนะครับ โอ้สวยงาม อยากให้ลองมากๆเลยนะครับผม ไก่ทอดใหม่นะครับผม chickaboom bigchick นะครับผมชอบชื่อจังเลย chickaboom bigchick ไก่ทอด thepizzacompany chickaboom bigchick ทำแบบเป็นซอสลาวาอุ้ยอย่าหยุดนะ แล้วคือดมสั่งมาแบบ สักพักแล้วนะไก่ยังกรอบ กรอบมาก ซอสเขานะเพื่อนนะ ซอสเขาอร่อยนะครับผม ฉ่ำไปหมดทุกอนูเลยนะ ประทับใจความกรอบอ่ะ สุดยอดเลย จ๋าชิ้นสุดท้ายแล้วครับ อร่อยมาก สงสัยว่าเขาจะมีวันแบบหมดความกรอบไหมตั้งแต่ชิ้นแรกจนถึงชิ้นสุดท้ายครับผมกรอบแบบกรอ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 บ อร่อย สุดยอดเนื้อคือแบบฉ่ำเวอร์ไม่ไหว ต้องให้เขานะ อยากกินอีกอ่ะ อยากกินอีก อร่อยมากเลยอ่ะ ขอบคุณครับ โอ้ยสุดยอด เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับไก่ทอดไก่กรอบใหม่นะครับผม chickaboom bigchick อยากให้ไปลองจริงๆหนึ่งเลยไก่เขากรอบแบบกรอบอะกรอบคือกรึบแล้วกรอบนาน2เนื้อข้างในฉ่ำฉ่ำมากอร่อยรสชาติดีอร่อยเข้าเนื้อฉ่ำเด็ดทุกคำไก่เขาจะเป็นแบบไก่กรอบแป้งคราฟต์ด้วยนะครับผมเด็ดมากอยากให้ลองนะครับผมเพื่อสามารถลองนะครับผมสั่งกันได้เลยที่เว็บไซต์หรือว่าแอป thepizzacompany 11 12 นะครับผมรับรองว่าจะได้กินไก่ทอดที่แบบอร่อยมากเลยครับโดมยังอยากกินอีกเลยอ่ะ โอ้วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมดมลาไปกับชิคอะบูมบิ๊กชิคในวันนี้ดมลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะครับ